ผมนายกฤษณพงศ์วิสุทธิ์ชื่อเล่นชื่อเก่งนะครับ
ฉันนางสาวเดียวพรกิจการชื่อเล่นชื่อรักค่ะ
ครับพวกเราสองคนเป็นนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพพรหมคีรีนะครับผม เท่าที่เห็นอยู่เนี่ยวิทยาลัยมีการจัดกิจกรรมชื่อว่ากิจกรรมอะไรครับผม
พิธีเปิดศูนย์อาชีวศึกษาเพื่อชุมชนค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูบูธข้างในกันดีกว่าครับเห็นมี ซ่อมบ้างมีน้ำขายด้วยมีขนมด้วยไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ
เลย นี้เป็นบูธขนมทองม้วนทางวิทยาลัยการอาชีพ น่าจะลองชิมนะคะเก่ง
ใช่ แล้วของกินหนู สุดยอดเลยเดี๋ยวเขาถ่ายรูปกันอยู่นะครับ
ไปเลย
เราได้มาแล้ว
ด้านหลังจะเป็นวิธีการทำนะคะ เราจะเข้าไปดูกันนะคะ
พิมพ์ทองม้วนค่ะ
พิมพ์ทองม้วน โอ้
วิธีการทำยากไหมคะ
ยากไหมไม่ยากค่ะแต่ต้องใช้ การฝึกฝน
ไปโซนเครื่องดื่มกันค่ะ เป็นบูธทำเครื่องดื่มยอดนิยมค่ะ ว่าเก่งกลับมาก่อน ต่อไปเราก็จะไปอีกบูธหนึ่งนะคะ ที่ติดอยู่กับร้านการทำเครื่องดื่มใช่ค่ะ
น้ำเมื่อกี้นะครับผม
ไปกันเลยค่ะ
ซ่อมฟรีใช่ไหมครับผม
ซ่อมฟรีครับซ่อมฟรีนะครับไอ้นี่ไมโครโฟนนะครับ นะครับเดี๋ยวเราบริการซ่อมฟรีทุกอย่างนะครับฟรีค่าแรงนะครับ
ซ่อมหม้อหุงข้าวพัดลมตู้เย็นตู้เย็นไม่ซ่อมนะตู้เย็นซ่อมแผนก หม้อหุงข้าวพัดลม อันเนี้ยติดน้ำร้อน
สุดท้ายกันนะคะบูธสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะ
ไปครับผม
เป็นจุดเริ่มต้น ตรงนี้ว่าเมื่อก่อนเราไม่รู้นะว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ของวิทยาลัยด้วย
อืม
แล้วมันรกร้าง แล้วเราก็เข้าใจว่าอยู่ข้างของวัดอ่ะ คราวนี้พอไปคุยกับท่านเจ้าวาดท่านบอกว่าไม่ใช้นี่มาใช้ตา เราเองตอนนั้นน่ะมันนโยบายมันเรื่องศูนย์เนี่ย
อืม
ศูนย์ฝึกอาชีพเพื่อชุมชนนี่แหละเป็นศูนย์ฝึกอาชีพเพื่อชุมชน
เพื่อที่มันชุมชน
ถ้าไปอยู่ในวิทยาลัยเอ้ย
ชาวบ้านไม่กล้าเข้า
ชาวบ้านเข้ามาเขาก็ไม่กล้านึกออกไหม เราก็ว่าเอ๊ะตรงนี้น่าจะใช้การได้นะ ก็คุยกับนายกเขาในชุมชนท้องถิ่นเขาก็โอเคไงเลยเป็นที่มาของมาสร้างตรงนี้เนี่ยเราจะเป็นห้องรับรองที่เป็น สำนักงานอะไรเงี้ยนะส่วนสนามด้านนอกเนี่ยเราจะ เน้นเป็นที่สอนขับรถยนต์ที่มาเรียนที่เราทุกคนเนี่ยจบไปปวช3เนี่ยต้องมีใบขับขี่ทุกคน การมีใบขับขี่นั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ติดตัวไง
ประสบการณ์นี้ก็เลยเราจัดกิจกรรม เปิดศูนย์ อาชีวะเพื่อชุมชนขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้อีกครั้งหนึ่งแล้วต่อไปเราจะได้ จัดกิจกรรมบ่อยๆในการบริการอาชีพให้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นการอบรมซ่อมสร้างคือเด็กๆเขาได้มีความท้าทายที่จะใช้ฝีมือในการบริการประชาชนมีรายได้ด้วยนะรู้สึกวันนี้มีขายนมขายน้ำมาโรงเรียน่
ค่ะ อ่า ใช
รายได้เยอะกว่านี้
ใช่ <laughs> ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมชื่นชมเด็กๆทุกคนนะครับ การปฏิบัติการไว้ในพื้นที่วัดคลองเมียดและมอบหมายให้วิทยาลัยการอาชีพพรหมคีรีใช้ประโยชน์
ทักษะการสู่การปฏิบัติ อาชีพสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน
ต้นไปบัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานได้เปิดแพรคลุมป้าย 5 4 3 2 1 0ครับขอเสียงปรบมือเป็นเกียรตินะครับให้กับพิธีเปิดแพรคลุมป้ายนะครับขอเชิญทุกท่านร่วมถ่ายรูปเป็นเกียรติให้กับ
ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะผมจะเป็นเรื่องรถหรือว่าเรื่องของใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาที่นี่ได้ที่วิทยาลัยการอาชีพพรหมคีรีครับผมศูนย์อาชีวะเพื่อชุมชน ฟรี ฟรีครับผมฟรีจริงๆ เพราะว่า เราซ่อมให้ฟรีเราเด็กของเราเนี่ยมีความสามารถที่จะซ่อม อะไรได้หลาย ๆ อย่าง ก็นอกจากซ่อมมาแล้วก็ยังมีแบบของกินด้วยอย่างน้ำเนี่ย แล้วก็ยังมีขนมอีกเล็กน้อยประมาณนี้ครับผม นั่นแหละครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยว พอเท่านี้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนร้อน เดี๋ยว ก็เจอกันใหม่ โอเคครับผม